และความคืบหน้าล่าสุดนะคะเมื่อใน เฟซบุ๊ก ของทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดได้โพสต์ข้อความเคลื่อนไหวหลังจากร่วมเป็นหนึ่งในพยานของคดีนักแสดงสาวแตงโมนิดา
เมื่อวานเนี่ยได้มีการ แจ้งเบาะแสไปนะครับแล้วก็
จากเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ททำให้เสียชีวิต
ที่ต้องการที่จะให้ตำรวจทำเพิ่มเติมนะครับ
โดยข้อความที่โพสต์ไว้มียอดไลค์ถึง หนึ่งแสน ครั้งด้วยกัน ซึ่งระบุไว้ว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผม ติดแฮชแท็กไว้ว่าจันนี้รู้เรื่อง วันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาทนายษิทราเองเดินทางไปให้ปากคำในฐานะพยาน
น่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่านะครับ โดยอยากจะให้ทดลอง
เผยว่าคดีนี้ไม่สามารถยอมความได้เพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ในน้ำจริงๆนะครับ แล้วก็ดูว่ารอยแตก นะครับอาจจะใช้
อย่าไปเห็นแก่ใครให้เห็นแก่แตงโม
เนื้อหมูนะครับ หรือว่าซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวลองปรึกษาทางตำรวจอีกทีแล้วก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะทำตามที่
ว่าจะต้องได้รับความยุติธรรม ความจริงต้องปรากฏ และตนเชื่อว่าความจริงปรากฏน้องก็คงหมดห่วง แล้วก็ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนก็ยังคงค้างคาใจกันหลังจาก Instagram ของนักแสดงสาวแตงโมนิดามีการเคลื่อนไหวบ่อยครั้ง หลังเกิดเหตุไม่คาดฝันกรณีพลัดตกเรือกลางดึกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งก็เป็นเหตุให้เธอเสียชีวิต อีกทั้งยังไม่มีข้อสรุปคดีนี้ จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ รวมถึงการใช้งาน Instagram ของแตงโมด้วย ซึ่งมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งใน Twitter มีการติด แฮชแท็ก แตงโม หลังชาวเน็ตจับสังเกตได้ว่ายอดคนที่แตงโมกำลังติดตามนั้นเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคน ซึ่งก่อนหน้านี้ Instagram ของแตงโมมียอดที่กำลังติดตามอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แต่ล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีนี้เกิดขึ้นกับภาพใน Instagram ที่ถูกลบ โดยที่ยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ใช้งาน Instagram ของแตงโม จากวันที่เกิดเหตุ ภาพใน Instagram นั้นมี สองพันสามร้อยหก ภาพ ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ภาพ ซึ่งหายไปทั้งหมด เจ็ด ภาพด้วยกัน แต่ยังคงไม่ทราบถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นว่า แท้จริงแล้วภาพที่หายไป รวมถึงมีการกดติดตามเพื่อน Instagram เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนนั้น เกิดจากสาเหตุใด ด้านนักร้องสาวโบ TK หรือว่าโบสุรัตนาวีนั้นก็เป็นอีกหนึ่งพยานคนสำคัญของคดีนี้นะคะ ซึ่งได้เคลื่อนไหวพร้อมกับคำเตือนด่วนนะคะ ผ่านทาง Instagram ของเจ้าตัว โดยระบุข้อความว่ามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการแอบอ้างรับบริจาคเงินช่วยเหลือคริสตจักรแห่งความสุข และคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ไม่มีนโยบายในการรับบริจาคเพื่อช่วยเหลืองานพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโมภัทรธิดาหรือว่านิดา ไม่ว่าจะผ่านทางระบบออนไลน์ คิว อาร์ Code หรือผ่านสื่อใดๆก็ตาม มีเพียงแค่ สอง ช่องทางเท่านั้นในการรับบริจาคความช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีคุณแม่พัฒนิดาสิริยุทธโยธินโดยตรง หรือบริจาคได้ที่หน้างานพิธีเท่านั้น ขอให้ทุกท่านระมัดระวังการแอบอ้างหรือปลอมแปลงเลขที่บัญชีของผู้ไม่หวังดีค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ